เป็นครั้งแรกนะครับที่เราใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ AI ขั้นสูงนะครับในการวิเคราะห์แยกแยะสายพันธุ์โควิดที่กลายพันธุ์ซึ่งทำให้จาก 2 ชั่วโมงได้กรณีเดียว หรือเคสเดียว กลายเป็นแค่ 30 วินาทีได้ถึง 1,000 เคส นั่นหมายความว่าวันนี้การแพร่เชื้อโควิดกลายพันธุ์จะสามารถหยุดยั้งได้ลดความสูญเสียได้ วันนี้อัตราการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับเราจะทำอย่างไรถึงจะดูแลบุคลากรทางการแพทย์ห้องผู้ป่วยโควิดถือว่าเป็นห้องอันตรายนะครับหมอพยาบาลจะต้องไปวัดสัญญาณชีพไม่ว่าจะเป็นชีพจรอัตราของออกซิเจนที่เข้าไปในกระแสเลือดและอื่นๆอีกวันนี้เป็นครั้งแรกประเทศไทยที่เราสามารถทำ Data Logger รวบรวมสัญญาณชีพแล้วส่งขึ้น Cloud Computing System และสามารถปรับได้ตามผู้ป่วยแต่ละคนซึ่งทำให้เราไม่จำเป็นต้องนำเข้าเครื่องละ 300,000 นอกจากนั้นแล้วเรื่องการขนย้ายผู้ป่วยช่วงนั้นคือจุดที่อันตรายที่สุดในการแพร่เชื้อพระจอมเกล้าลาดกระบังประดิษฐ์ตู้ลำเลียงผู้ป่วยนะครับเป็นตู้ความดันลบใส่ระบบวัดสัญญาณชีพสามารถส่งเข้าไปที่ Cloud Computing ได้ทำให้ตลอดการขนส่งสามารถรู้ชีพจรและสัญญาณชีพของผู้ป่วยพอไปถึงโรงพยาบาลปั๊บหมอสามารถเข้าไปดูแลได้ทันท่วงทีและสุดท้ายเรื่องของการดูแลสุขภาพไม่ติดดีที่สุดครับการดูแลอาหารการกินนั้นสำคัญมากคณะอุตสาหกรรมอาหารได้สร้างเมนูอาหารต้านโควิดสกัดสารจากกระชายรวมทั้งพืชผักที่อยู่ในเมืองไทยที่มีสารในการต่อต้านไวรัสโควิดออกมาปรุงเมนูที่ต้านโควิดได้และที่สำคัญที่สุดก็คืออร่อยด้วยครับต้องยอมรับนะครับหมอไทยเก่งที่สุดในโลกแต่ว่าหมอไทยสู้มือเปล่าไม่ได้เราต้องนำเข้าหมดเครื่องช่วยหายใจไฮโฟยาวัคซีนนำเข้าหมดเลยนะครับและไม่ใช่เทคโนโลยีในประเทศไทยประเทศไทยยังไม่มีความมั่นคงด้านสุขภาพเราในฐานะมหาวิทยาลัยผู้นำทางด้านนวัตกรรมของประเทศไทยซึ่งมีคณะแพทย์อยู่ด้วยเราตั้งใจที่จะสร้างอุปกรณ์ตั้งแต่การตรวจโควิดการรักษาจนถึงการป้องกันครบวงจรเลยโดยเทคโนโลยีที่สร้างโดยประเทศไทยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาจากต่างชาตินั่นคือความตั้งใจของเราครับ